วันนี้นะครับ เราจะมาเล่น Mini World เอาชีวิตรอด อันนี้ก็ลองกดไปก่อนเพราะว่า เอิ่มเพิ่งเล่น Mini World ก็พอเล่นได้อยู่ เดี๋ยวสร้างโลกไปก่อนแล้วกัน เออ ก็คือไปกดมือใหม่ เอาจริงก็ไม่ค่อยมือใหม่หรอกค่ะ เอ้าอยู่ในน้ำเหรอ โอ้ยตายแล้ว ตัดไม้ก่อนเลย แล้วก็ต้องใส่ชุดด้วย เครื่องหนัง เครื่องหนัง ได้เวลาไปตัดไม้ แล้วมันมีเหมืองอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ น่าจะมีสัตว์อันตรายอยู่ แล้วในนี้เราก็เดินทะลุไม้ เอ้ย บล็อกใบไม้ได้ด้วยนะครับ ได้รับผลงานแล้วแต่ว่าก็ยังไม่สน แล้วก็จะไปทำตัวเครื่องมือต่อละกัน โอเค มีไม้มาห้าอันแล้ว นี่ไง เดินทะลุบล็อกใบไม้ได้แล้วครับ ตัดไม้ต่อเลย ตัดไม้มาเยอะๆ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีฐานก็ต้องตัดไม้ไปก่อน มา เรามาคราฟกันเลย คราฟไม้ กล่องเครื่องมือ ไม้ แท่งไม้ เราคราฟมาประมาณนี้ก่อนละกัน แล้วก็จะไปทำพลั่ว เพราะว่าถ้าในเกม Mini World อะ เราอาจจะขุดดินช้ากว่าในเกม Minecraft นะครับไปอะไรดี เมืองตรงนี้เหรอ ก็ไม่รู้สิ เดี๋ยวไปดูก่อนละกัน อาจจะไปเมืองกันอื่นนะครับ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นที่เราเกิดนะเนี่ย โอเค ขุดหินจากเหนือตรงนี้กันดีไหม แต่ว่าเมืองตรงนี้มันก็มีเมืองซับซ้อนอีก โอ้ยไม่เอาแล้วทำไมหมูถึงเป็นสีฟ้าก็ไม่รู้ สงสัย texture มันเพี้ยนๆมั้งครับ ฆ่าหมูฆ่าหมูฆ่าหมูฆ่าไม่ได้ ลบสิบสอง หมูมีเลือดตั้งเยอะ แต่ก็ยังไม่ถึงเรานะครับ โอเค มาขุดหินกันเถอะ ก้อนหินหนึ่งก้อน นี่ไงเราก็จะขุดดินค่อนข้างช้านะครับเนี่ย ถ้าเป็นในเกม Minecraft มันก็จะเร็วกว่านี้เล็กน้อย ถ้าให้เปรียบเทียบนะครับ สำหรับแวนรู้สึกว่าในเกม Minecraft เนี่ยมันขุดดินเร็วกว่าใน Mini World Block Us นิดนึง อ่ะ เรามาขุดหินกันต่อละกัน ขุดหิน ขุดหิน แล้วเราก็จะขุดหินไปเยอะๆ แต่ว่าอันนี้ก็ อืม ขุดไปก่อนละกัน โอ้ บล็อกอะไรเนี่ย อันนี้มันคล้ายๆดินเลยนะคะ โอ้ ที่ไม่เห็น เอ่ม การพังของอุปกรณ์อันเนี้ย มันเป็นอาจจะเป็นบั๊กนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าเข้าไปใน ถ้าเข้าไปดูในกระเป๋าอ่ะ ก็คือแบบ จะเห็นเลยนะคะว่ามันใกล้พังแล้ว โอ้หวัดดีน้องหมูน้อย ขอค่ะ เฮ้ย ขอประสบอุบัติเหตุหน่อยนะ เอาไปกดเดิน น้องหมู ขอประสบอุบัติเหตุด้วยหน่อยสิ ไม่ไม่ เราจะไม่ประสบอุบัติเหตุกับหมู แต่เราจะมาปะจะให้น้องหมูประสบอุบัติเหตุ โอเค อืม ไปไหนต่อดี โอเค เดี๋ยวเราครับ เตาเผามาก่อนละกัน โอเคค่ะ ครับเตาเผา แล้วก็เผาไม้ให้เป็นถ่านไม้ไปเลย เราก็ต้องใช้ไม้ นี่ไง ขวานใกล้จะพังแล้ว ส่วนอีเตอร์ก็ ก็พอได้นะครับ เดี๋ยวเราก็รอไป รอไป ระหว่างรอไปขุดหินก่อนละกัน ขุดหิน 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 หิน หิน ไปตอนที่ขุดหินเสร็จเลยดีกว่า โอเค เรามารับรางวัลเลยดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปเอาฐานไม้ก่อนแล้วกัน ระหว่างนี้ก็ อ๋อ เรายังคราฟอะไรไม่ค่อยได้ เอามันลูกหินใช้สำหรับหนังสติ๊กนะครับ ส่วนอัน หนังสติ๊กก็คราฟแบบนี้นะครับ แต่ว่าของแวนยังล็อกอยู่นะ โอเค อันนี้ก็จะเล่นสั้นๆนิดนึงนะครับ ทานได้แล้ว โอเค เอาไม้ออกมาก่อน เรามาดูของกันหน่อยแล้วกันค่ะ โอเค ครับได้น้อยนะ เพราะว่าเราอ่ะเพิ่งเริ่มเล่นมาใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราครับไฟมาก่อน แล้วเราก็จะไปตัดไม้ ก็จะเอาไม้มาทำหลายๆอย่างนะครับ สิ่งแรกที่ควรจะทำก็คือตัดไม้ ที่ตัดมาก็เพราะว่าเออมีโฆษณาขึ้นนะคะ เพราะว่าเผลอไปกดโดนปุ่มโฆษณา โอเคเรามาตัดไม้ต่อกันเลย มา ตัดไม้ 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 เอืม ทำอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวไป โอเค งั้นเรามาตัดไม้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ มาเลย ไม้คือจุดเริ่มต้น <laughs> ในเกม ก็ถ้าเราไม่ตัดไม้อะเราก็จะคราฟสิ่งของไม่ได้เยอะมากไงทุกคน จะบอกให้ว่าใน Mini World อะ เราไม่ต้องกระโดดก็ต่อบล็อกได้ แบบเมื่อกี้ไงครับ โอเค อ้าว ขวานพังพอดีเลย ช่างเป็นเรื่องที่ มหัศจรรอหันจัง กลันยอมากเลย อืม เราต้องคราฟ pickaxe ไม้ โอเค ได้ความสำเร็จมาแล้ว เอา ทำไมเราต้องคราฟเตาหลอมอีกเออสงสัยต้องทำทีละขั้นตอน เตือนไว้ก่อน เตือนไว้ก่อน เราต้องทำทีละขั้นตอนนะคะ ไม่งั้นจะไม่ได้ของแบบนี้มา <laughs> ครับ แท่งไม้แล้วก็ โอเค เราครับขวานหินมาแล้ว ได้เวลาสร้างบ้าน เราจะเป็น มนุษย์ถ้ำ ก็ใช่ไงมนุษย์ถ้ำ เราก็จะต้องเป็นมนุษย์ถ้ำก่อนสิ เดี๋ยวขุด หินขยายพื้นที่เลยละกันค่ะ เดี๋ยวเราจะอุดด้วย ไม้ไปก่อนละกัน งั้นจะอุดประมาณนี้ละกันค่ะ เพราะว่า เออถึงจะอุดประมาณนี้ก็กลัวเหมือนเดิม <laughs> ปักไฟเล็กน้อย โอเค เรามาวางของกันเถอะ เราครับเตาเผามาสองอันแล้วนะคะ อ่ะอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงจะวางแบบนี้ เออ เดี๋ยวเราจะเผาเนื้อไว้ก่อน จะได้กินเวลาที่หิวนะคะ โอเค ชามไม้ ยังไม่ครับ ยังไม่ครับ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะจะว่าจะเอาไปใส่อะไรดี ตัดออกเล็กน้อย เปิดแมปดูเวลาหกโมงแล้ว เราอยู่ความสูง หกสิบสอง การส่องแสง สิบสอง ถือว่า monster ไม่เกิด โอเค ไม่เกิดในบ้านเรานะ สำหรับนอกบ้านไม่รู้ โอเค เราต้องใช้พวกไม้ในการขุดอันนี้ เอ้ย กองเศษหินเหรอ ใช้พวกอะไรขุดกันแล้วค่ะ แล้วเราก็ต้อง เอิ่ม โยนไปเถอะ โอเค เดี๋ยวเรามาครับ แท่งไม้กันต่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้แท่งไม้ขาดแคลนมากมาก อืม สำหรับวันนี้นะคะ มีเพียงแค่นี้ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย